ผมรู้สึกว่าผมก็แปลกอะไม่รู้เหมือนกัน ผมแปลกไหมพี่ <laughs> มันเป็นสถานะที่แบบได้ทุกอย่างอะไม่ว่าเธอจะเหงาก็มานะ ก็เป็นช่วงที่กำลังแบบเรียนรู้แหละ เพราะเราไม่เคยทำเองแบบนี้มาก่อนครับ สวัสดีครับ ผมคชานนทนันท์ครับ
ไม่ต้องเกรงใจ ยอมเป็นคนของเธอ แม้ว่าเธอจะเป็นของใคร
สำหรับเพลงนี้สำหรับเพลงนี้ ต้นขั้วของไอเดียเนี่ยมาจากมาจากตัวผมเองครับผมก็คือเราเรามีไอเดียแล้วว่าเราอยากจะเขียนเพลงแบบไหน เล่าอะไรออกมาครับผมแล้วก็ได้พี่เป้ เอ็ม วี แอล ครับพี่เป้บดินทร์มาช่วยเขียนเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเพลงนี้ให้ครับมันเป็นสถานะที่แบบ ได้ทุกอย่างอะไม่ว่าเธอจะเหงาก็มานะหิวข้าวอยากระบายหรืออยากบ่นมีความสุข เราก็อยู่ตรงนี้เสมอก็คือแบบเมื่อไหร่ก็มานะ มันมีความท้าทายแหละครับมีความท้าทายตัวเองเพราะว่าเราก็อยากจะทำในสิ่งที่แบบเราคิดไว้เราวาดภาพไว้ในหัวว่าเราจะทำมันได้ในการดูแลแบบหลายๆอย่างพอออกมาทำเองแล้วมันก็ต้องมีการตัดสินใจในหลายๆ part ครับมันไม่ใช่แค่การร้องอย่างเดียวละพอมันเป็นเงินที่เราต้องใช้ลงทุนมันก็ต้องดูแบบเกือบทุกอย่างก็เป็นช่วงที่กำลังแบบเรียนรู้แหละเพราะเราไม่เคยทำเองแบบนี้มาก่อนครับก็เรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มี ได้คำปรึกษาจากพี่ๆเพื่อนๆหรือหลายๆคนในวงการที่ทำงานมาก่อน ถ้าจะพูดถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงผมว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับอย่างน้อยก็คือในในเรื่องของรายละเอียดเนื้อหาของเพลงที่เล่าลงไปในนั้นโอเคแน่นอนเนื้อหาหลักๆมันอาจจะเล่าถึงถ้าไม่ ไม่สมหวังเพลงส่วนใหญ่ไม่สมหวังก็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 ผิดหวังในความรักหรืออะไรอย่างนี้ครับผมแต่ผมว่าสิ่งที่มันต่างออกไปในนั้นมันคือรายละเอียดของเนื้อหาที่เราตั้งใจจะเล่า อ่า เอฟ วัน ครับอ่าแคมปิ้งครับแล้วก็ทำงานครับเอ๊ะไม่แมวแมวเลี้ยงแมวอยู่ซนดี แปลกแปลกแปลก ผมรู้สึกว่าผมก็แปลกอะไม่รู้เหมือนกันผมแปลกไหมพี่ โอเค นั่นแหละครับ พี่หนึ่งอภิวัฒน์ครับ พี่นาโพลีแคทครับ แล้วก็ อีกหนึ่งคนที่อยากร่วมงานด้วย พี่ลิเบิร์ต
ยอมเป็นตัวสำรองแม้จะอยากเป็นคนสำคัญ
ก็ฝาก Instagram นะครับ Facebook แล้วก็ Twitter ของผมไว้ด้วยครับใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยคชานนทนันท์ครับ K A C H A N O N T A N U N ครับแล้วก็ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับ Spare เมื่อไหร่ก็มานะครับไปชมกันได้ที่ YouTube Channel ของคชานนทนันท์ครับผม